สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
มาจากที่ไหนครับ
มาจากตลาดปากทางลำลูกกา
มาเรียนคอร์สอะไรครับ
basic ด้วย advance ด้วยค่ะ
โอ้โห basic advance ทำไมถึงเลือกเรียนที่ที่นี่
ที่นี่เป็นมีสไตล์มีเอกลักษณ์แล้วก็น่าเรียนค่ะ
อ่าน่าเรียน
อาจารย์สอนดีมากน่ารัก
อ๋อ แล้วพอพอมาเรียนจริงๆแล้วเป็นไงเอ่อได้ได้ตามที่คาดหวังไหม
มันก็ต้องฝึกฝนเพิ่มด้วย แต่อาจารย์ก็ให้เต็มร้อยแล้วอะค่ะ
อ่าให้เต็มร้อยแล้วคือแสดงว่าเราไม่ได้เต็มร้อยใช่ไหม
เรา เราอาจจะต้องฝึกเพิ่มของเราด้วย เรียนจบแล้ว ทีนี้ก็เปิดร้านรอเลยค่ะ เพราะว่าต้องการจะทำร้านอยู่แล้ว
อ๋อ ตอนนี้ทำร้านแถวไหนครับ ร้านอยู่ตรงไหน
ตลาดปากทางลำลูกกาเลยค่ะ
ตัดราคาเท่าไหร่
ไม่แพงมากร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความยากง่ายค่ะ
อ่าร้อยสิบร้อยสิบ ตัดเองนะ
ตัดเองด้วยค่ะม
ตัดเองพอเรียนเองนะแล้วก็มีช่างด้วยนะ
ีใช่ มีช่างด้วยค่ะ
มีให้เราสิบคะแนนเนี่ยเราให้คะแนนของเรียนที่นี่กี่คะแนน
อืมให้เต็มร้อยเลยค่ะ
นี่ให้เต็มร้อยแต่เราไม่ได้ไปร้อยนะแต่ให้เต็มร้อยนะ <laughs> โอเค ขอบคุณพี่ฟ้ามากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ